สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ทยอยฮอดกันเกือบเบิดแล้วครับ เหลือตั้งแต่ที่ออกมาพร้อมกันก็เหลือ น้องเต้เต้ น้องเต้เต้กับออกัสครับ ที่เหลือถึงที่หมายเรียบร้อย ไปทำอะไรมากันมาเด็ก
ๆ เรื่อยๆ ครับ
เรื่อยๆ เนี่ย สูงก็ฮอดแล้ว
มีฝนบ่
ฮะ
มีฝนบ่
ฮ้องให้หยัง
ถามว่ามีฝนบ่
ฝนตก
มันก็อยู่ใต้ฟ้าเนาะ มันก็ต้องมีอยู่แล้วฝนน่ะ
นั่งดู
เฮาบ่อยากมีฝน เฮาก็ต้องไปอยู่ข้างเทิงพุ้น เป็นเทวดาเป็นหยังหมดน่ะ
เจ้าอยากไปเป็นเทวดาบ่
บ่ อยู่นี่ก็สบายดีอยู่ ว่าได้ทุกข์ได้ยากลำบากหยังบ่ได้
ผมก็บ่ได้ทุกข์ได้ยากมาเลย
เต็มใจอยู่ เต็มใจอยู่ตั้งเวทีเป็นฮอดอายุ 70 พุ้นละ อยู่ตั้งไปบัดนั้นแหละ จนกว่าจะได้อันคานตั้งเอาพุ้นน่ะ
เจ้าอยู่
ฮะ บักมือมี
เจ้าอยู่จนไป
มืออยู่ปรับจนแบบได้สู้ปรับเอาบ่
ผมจะเห็นแล้ว
เท่าไหร่บักแบงค์นะ
โยกจังซี่อะ
อยู่ฮอดมือดูขอทาสแล้วท่านบักแบงค์ว่ะ
ตักไม้กระเท่า ตักไม้กระเท่าไปฟันมีก็เลยว่าแบงค์ เจ๊ย่างไม่สิกันเยอะไปเพิ่งเสีย
โอ้ แต่เมฆลอยต่ำเป็นตาย้านนะวะ
เอาก็ตอนมาน่ะมันก้อนแบบไง
พูดล่ะ แต่มันลินอยู่เด้ น้ำหนักบอลน่ะ
กรมอุตุบอกว่าบ่ตกแฮงแต่ว่าสิริน
มา ถ้าดินไหลเต็มสนามเนี่ย ถือว่ากูได้มา ว่าถ้ามีน้ำหงจากหม่องนึงเนี่ย เดี๋ยวกูพามาเบิ่งเอาบ่ มึงเล่นบ่กับกรมอุตุกูบ่
บ่ เดี๋ยวก็มีอัน พาคนย่างไปเยี่ยวใส่หีมึงเบิ่งดิ
บ่ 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 บ่เอา บ่เอา มันต้องกว้างเติบ กว้างเกินวะ เอามา เออ
ถ่ายไป ถ่ายไป ถ่ายไป
อันนี้สั่งเลยนะวะ
เอ๊ะ มึงจำบ้านหลังนี้ได้ป่ะ ตอนเอามาเที่ยวก่อนนั่น อยู่กำลังตั้งเสา กำลังตั้งเสา มันเป็นคานสำเร็จนะไอ้เจ้า เอาเครนขึ้นมา แม่นบ่ เอาเงียบ หรือเอาเครนขึ้นมาวางแล้วก็ นั่นเด้
มันเป็นคานสำเร็จ
เออ นั่นเด้ เขาเอาแต่ปูนโอบไว้อยู่น่ะ มึงเห็นบ่
ว่ามันเป็นคานสำเร็จ
เนี่ย
เรียกว่าเป็นผนังสำเร็จ
บ้านประกอบ
เฮ้ย มีมัดสำเร็จจังไหน ผนังมันเป็นอิฐม้วนเบาด้วยนั่นน่ะ ม้วนเบาด้วยน่ะ โอ้ คนละมา ครับ คอตูมมาแล้ว รถลิฟต์มาแล้วครับ แลนมาพร้อมกัน ว่าปิดกระจกกันนั่นดีๆเด้อ ต้องสตาร์ทรถพุ่นล่ะค่อยเอาขึ้นได้แบบนี้นะ เอาบอกเปียกมารถคันไหนวะ นั่นเด้พุ่นอ่ะ โอ้ เปิดกินมันจนจี้กินเบิดผู้เดียวแล้วบักโจ้ อ้าวเริ่มแล้วครับเริ่มลิ้นแห้งแล้วบัดเนี่ย ว้าย หนีเข้าห่มกันพี่น้อง ไม่ได้ย้ายรถก่อนหมอวะ เฮ้ยอีบ่ได้ย้ายรถไปไว้มอมอพุ่นก่อนบ่ ฮะเรารอฟังก่อนบ่ ยางมันนี่ขี้ตมยางยากวะ เฮ้ยแต่มันตกแป๊บเดียวดอก ฉันนอนไหนอ่ะ นอนไหน
ผมนอนหน้ารถเลยครับ
อ๋อ ใครได้เนาะคนมีกันศาสตร์เนาะเปิดกระจกได้รถไอ้บ่มีกันศาสตร์ โอ้ตาย
โอ้ย
ยังว่าอีเถิบรถขึ้นไปล้อๆนี่บ่
จอดต่อด่าเขา
อันนี้
จอดย้ายกันไป
อันนี้ไอ้สิทธิ์เริ่มย้ายแล้วได้เริ่มขึ้นมาแล้วเด้ แต่มันตกแป๊บเดียวหรอกให้มึงอ่ะแป๊บเดียว
แป๊บเดียวมันก็เหลีย
แต่เขาที่ย่างขึ้นรถขึ้นล้าเขายากกว่า
บ่มันสิเมื่อเลยอยู่
เออมันที่มืนน่ะนะ ขึ้นไว้ก่อนบ่มันจะได้บ่เปลี่ยนหน้ายามนั้น บ่แล้วเขาอีจอดไว้ไหนถึงถนนนี่เดียว เอาขึ้นมาถึงพี่บ่ ปะเอาขึ้นถึงปะ
เอาไป
บ่สั้นก็ยืนถึงนี่ก็ได้น่ะถึงไอ้ถนนไอ้เนี่ย
ได้ยืนถนนเลย
แมนยืนถึงนี่ได้สองสามคันอยู่น่ะ
ผมยืนที่นี่เหรอ
ครับ เออเจ้าออกไปก่อนก็ได้เดี๋ยวพวกผมไปนี่ก็ได้
ผมเดี๋ยวไฟหุ่นนะ
<coughs> แต่ไฟมีแล้วมันบอก
ไฟอยู่คันนี้ครับอยู่กับน้องรถมาเนี่ยรถมาเนี่ย
ซ้อติดต่อเรียบร้อยแล้วเนาะโอเค ง่ายรถก่อนพี่น้อง ง่ายโจ้ปิดปีกง่ายเนี่ย เอ้า คือไปกลัวมันนะ เหลียวบ่เห็นดิ ย้ายรถหนีฝนก่อนพี่น้อง มื้ออื่นเช้าสนามมันที่บ่ได้แช่ครับ เอาน้ำกันแล้ววะ น้อย สตาร์ทไปน้อย เตรียมตัวไป ย้ายก่อน ครับ ถ้าบ่ซั่นก็ต้องมายืนเทิงถนนนั่นนี่แหละ ที่จริงอะ เข้าคู่ได้เด้ ใช้เข้าคู่น่ะ
แต่ว่ากับข้าวกำลังหลาย กำลังเก็บ
ไปไปไป เร็ว ฟ้าวไปซื้อเร็ว กับข้าวกับน้ำ แต่ว่าเพื่อนคนกินง่ายก็บ่ยากดอก มันมีเซเว่น ไปได้ เดี๋ยวให้เข้าต้องเติ้นก็ได้ เดี๋ยววะ มึง บ่ทันมึงเข้านี่ก็ได้ แต่มึงเข้าก่อนนะ ได้ต่อดากพุ่นก็ได้ อายุไทยก็ได้ ว่าแต่สายไฟมาฮอดได้เบิดแหละ บ่ยาก
สายไฟต่อไหน คาแค
นั่นดิ รถกระบะนะ รถทีมงานเขาด้วย เออ
รถแห่ รถแห่ เขาจะบอกต่อไฟมาแล้ว เขาบอกไปต่อนะน้อง
แม่น สอกเคลียร์แล้วว่าซั่น
ต่อสายก่อน
มาเลย มาเลย
ต่อไป
โอ้ย อย่าตกสบาย มื้ออื่นมันดีจืนครับ แต่ลิ้นมันเสียลมมันแฮง แต่อ้ายเบิ่งแล้ว มันเฮาอะอยู่ในช่องกลาง ก้อนหนึ่งอะมันตกอยู่พุ่น ก้อนหนึ่งตกอยู่ฝั่งพี่ พวกบักเต้น่ะแล่นมาข้างเทิงน่ะถืกแล้วนะ อยู่ไอ้วงแหวนน่ะ ง่ายกันแล้วพี่น้องเข้าไปครับผม ฮอดคิวรถเจ้าของแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันนะครับพี่น้องครับ ไปหาเรียกซื้อกับข้าวกับน้ำไว้ไปก่อน ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วุ่นวายเลย ผู้รับเหมามา